ข่าวดีวันที่ 1 เมษายนนี้ รัฐโอนเงินเข้าบัตรประชาชน รับคนละ 1,050 บาท ใครมีสิทธิ์ได้บ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เช็คเลย สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเริ่มวันที่ 1 เมษายนนี้มีสิทธิอะไรบ้าง ส่วนคนที่ยืนยันตัวตนสำเร็จหลังวันที่ 26 มีนาคม 2566 จะเริ่มใช้สิทธิแบ่งเป็น 4 รอบ กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลาง แจ้งสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ 26 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา จะสามารถเริ่มใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ในวันที่ 1 เมษายน 2566 นี้ โดยมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐดังนี้ 1. วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น 300 บาทต่อคนต่อเดือน 2. วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน 3. วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน 4. มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน 5. มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จหลังจากวันที่ 26 มีนาคม 2566 จะสามารถเริ่มใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้ ดังนี้ 1. ยืนยันตัวตนสำเร็จช่วงวันที่ 27 มีนาคมถึงวันที่ 26 เมษายน 2566 เริ่มใช้สิทธิได้วันที่ 1 พฤษภาคม 2566 โดยจะได้รับการทบสิทธิ 1 เดือนของเดือนเมษายน 2566 รวม 1 เดือน 2. ยืนยันตัวตนสำเร็จช่วงวันที่ 27 เมษายนถึงวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 เริ่มใช้สิทธิได้วันที่ 1 มิถุนายน 2566 โดยจะได้รับการทบสิทธิ 2 เดือนของเดือนเมษายนและพฤษภาคมรวม 2 เดือน 3. ยืนยันตัวตนสำเร็จช่วงวันที่ 27 พฤษภาคมถึงวันที่ 26 มิถุนายน 2566 เริ่มใช้สิทธิได้วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 โดยจะได้รับการทบสิทธิ 3 เดือนของเดือนเมษายนพฤษภาคมและมิถุนายนรวม 3 เดือน ท่านใดที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา ก็รอรับเงินเข้าบัตรประชาชนในวันที่ 1 เมษายนนี้นะคะ โดยจะได้รับวงเงินในการรูดซื้อสินค้าคนละ 300 บาทเท่ากันทุกคน และได้รับเงินค่ารถโดยสารสาธารณะคนละ 750 บาท รวมแล้วในวันที่ 1 เมษายนนี้มีเงินเข้าบัตรประชาชนคนละ 1,050 บาทค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ